สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเบลจะพาทุกคนมาทำเมนูปลาปักเป้านะคะ ซึ่งปลาปักเป้าที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือเป็นปลาปักเป้าแอตแลนติกนะคะขั้นตอนแรกเลยเราก็จะทำการ อ่าแยกเนื้อแล้วก็ออกจากตัวปลานะคะก็คือเราจะทำการตัดนะคะหรือว่าบั้งบริเวณระหว่างข้อต่อแล้วก็ตัวปลาหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ส้อม ในการดึงเนื้อปลานะคะออกจากตัวแล้วก็หนังของปลาซึ่งขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะต้องออกแรงนิดนึงนะคะเพราะว่า หนังปลาแล้วก็เนื้อปลาเนี่ยมันก็จะติดกันค่อนข้างเหนียวแต่ถามว่าในเรื่องของการทำความสะอาดถือว่ายากไหมก็ไม่ยากนะคะถ้าเทียบกับปลาชนิดอื่นนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะ เนื้อปลาขาวๆสะอาดที่ทุกคนเห็นหลังจากนั้นเราก็จะใช้มีดนะคะที่มีความคมนะคะในการแล่เอาเนื้อปลาออก นะคะโดยขั้นตอนนี้เราก็จะต้องค่อยๆนะคะค่อยๆแล่เพราะว่าในส่วนของกระดูกหรือว่าก้างปลาเนี่ยของปลาปักเป้าก็จะอยู่ในส่วนของบริเวณตรงกลาง นะคะเราก็จะแล่ ค่อยๆแล่ออกนะคะซึ่ง พอแล่ออกมาแล้วมันก็จะเป็น ชิ้นประมาณนี้นะคะซึ่ง สองชิ้นเนื้อปลาที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะอันนี้ก็จะไม่มีก้างติดมาเลยก็จะเป็นเนื้อปลาแบบล้วนๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมในเรื่องของอ่าอุปกรณ์ในการทำอาหารนะคะซึ่งเมนูที่เบลจะทำวันนี้ก็จะเป็นเมนูทอดนะคะ ก็คือจะเป็นการใช้ชุบแป้งทอดแล้วก็ ตอกไข่ใส่ถ้วยหลังจากนั้นเราก็ตีไข่ ขาวแล้วก็ไข่เหลืองเนี่ยให้มันเข้ากันนำเนื้อปลาลงไปชุบนะคะในไข่ก็คือคลุกเคล้า ให้ไข่เนี่ย เคลือบทั่วบริเวณผิวของเนื้อปลานะคะ แต่เบลไม่ชอบที่จะใช้มือเนาะอันนี้ก็อ่ะใช้ส้อมหลังจากนั้นเราก็มาเตรียมนะคะในส่วนของเกล็ดขนมปัง นะคะเราก็ใช้เกล็ดขนมปังนะคะเทลงไปในจาน ก็เทลงไปในปริมาณที่พอดีนะคะที่คิดว่ามันจะ เคลือบทั่วเนื้อปลานะคะหลัง จากนั้นเราก็วางเนื้อปลาลงไปบนเกล็ดขนมปังเลยค่ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้านะคะค่อยๆเกลี่ย ให้เกล็ดขนมปังเนี่ยเกาะติดนะคะซึ่งการใช้ส้อมมันก็จะไม่ค่อยเกาะสักเท่าไหร่เราก็เลยจะต้องใช้ในส่วนของมือนะคะนวดแต่พอนวดไปสักพักหนึ่งนะคะถ้าหากว่าเราอยากจะได้ texture ที่เพิ่มความกรอบหรือว่ามีเกล็ดขนมปัง มากขึ้นนะคะเราก็นำไปชุบในไข่แล้วก็นำมาคลุกในเกล็ดขนมปังอีกครั้งหนึ่ง นะคะเราก็ ชุบไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆนวดนะคะ ต้องมีความใจเย็นใน ขั้นตอนนี้ แล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของ การทอดนะคะ น้ำมันเนาะ เราก็ตั้งไฟแล้วก็เทน้ำมันลงไปในกระทะเลย ซึ่งกระทะที่เราใช้ทอดเนี่ยก็จะเป็นกระทะก้นลึกนะคะ เราก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ ไฟในการทอดเบลก็จะ ทอดในไฟระดับปานกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมาก เพราะว่าอาจจะทำให้เกล็ดขนมปังเนี่ยมันไหม้ แล้วทำให้เนื้อปลาข้างในของเรามันไม่สุกได้นะคะ หลังจากที่วาง เนื้อปลาลงไปในกระทะแล้ว เราก็ค่อยๆนะคะ กลับด้าน ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้ความพิถีพิถันแล้วก็ใจเย็นนิดนึงนะคะ เราก็จะทำการ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งปลาของเราเนี่ยมีสีเหลืองกรอบน่ารับประทาน นะคะ โอเค ก็ค่อยๆกลับด้านไป และนี่ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาปลาปักเป้าที่ทุกคนเห็นก็มีความกิมมิ มีความแบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งปลาปักเป้าแอตแลนติกที่ รัฐนอร์ทแคโรไลนาที่อเมริกาเนี่ยก็รับประทานได้ค่ะ Enjoy ค่ะทุกคนค่ะ